สำหรับใครนะคะที่อยากจะบริจาคโลหิตนะคะมาฟังทางนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของไทยพาณิชย์ค่ะ เชิญชวนร่วมบริจาคโลหิตในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ขอเชิญร่วมบริจาคโลหิตในเดือนแห่งความรัก ภายใต้โครงการไทยพาณิชย์รวมใจไทยให้โลหิต ในวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ในเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกา ณ หอประชุมมหิศรธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธิน เพื่อแสดงออกซึ่งความรักและแบ่งปันต่อเพื่อนมนุษย์ อีกทั้งยังเป็นการเติมเต็มปริมาณโลหิตให้มีเพียงพอต่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยทั่วประเทศสำหรับ 500 ท่านแรกที่ร่วมบริจาคโลหิต รับทันทีกระบอกน้ำลายกระต่ายแทนคำขอบคุณ การบริจาคโลหิตต่อเนื่องทุก 3 เดือนจะช่วยให้ผู้บริจาคมีร่างกายแข็งแรง เม็ดเลือดแดงและไขกระดูกทำงานได้ดี ซึ่งการเตรียมตัวสำหรับผู้บริจาคโลหิตค่ะ ให้นอนหลับให้เพียงพอไม่น้อยกว่า 5 ชั่วโมง หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง และควรดื่มน้ำ 3-4 แก้วก่อนบริจาคโลหิตเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ
ซึ่งทางไทยพาณิชย์นี่เขาก็จัดตลอดทั้งปีนะครับทุกๆ 3 เดือนถ้าใครสนใจก็มาร่วมบริจาคกันเป็นประจำนะครับนอกเหนือจากสุขภาพตัวเองแข็งแรงแล้วยังสามารถนำเลือดของเราไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยนะครับ
ค่ะ